สวัสดีครับก็คลิปนี้นะ
วันที่เราได้กอดกันวันที่เราได้บอกลาวันเวลาที่ผ่านมามันก็
มันมีของมาส่งนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยว่าข้างในมันคืออะไร
แต่วันนี้เธอเป็นอย่างไรวันนี้เธอไปอยู่ไหนวันนี้เธอกินอะไรยังวันนี้เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยาก
เอาตรงผมก็รู้แหละว่ามันคืออะไร มันก็คือ คีมคอม้า ของ Bosch นั่นเองก็ขอนอกใจ Knipex หน่อยละกัน
ให้ รู้
เพราะปกติแล้วถ้าเป็นอะไรอย่างนี้
ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่ตัวมันอยู่ไกลใจของเราเป็นห่วงแต่ไม่ว่าเป็นเรื่องใดเธอจะไม่ไปไหนและจะคอยห่วงใยและรับฟัง
น่าจะไปทาง Knipex มากกว่านะถ้าเป็นผมอย่างตัวนี้ก็เป็น Knipex Cobra แต่ว่าขอนอกใจ Knipex หน่อย อยากลอง Bosch นะเห็นมันขายอยู่แล้วราคามันถูกกว่า
นี้
Knipex ด้วยก็เลยลอง
เธอคิดถึงใครอยู่เธอรู้ไหมเธอนั้นยังมีฉันอยู
สั่งมาใช้ดู ยังไงก็เยอรมันเหมือนกันครับ ทั้ง Bosch ทั้ง Knipex
่ เส มอ
แต่ค่อนข้างหนักอยู่นะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
ผมไม่แน่ใจน้ำหนักของตัว Knipex เหมือนกันนะว่า
เป็นดังความหวังและเป็นลมหา
เป็นยังไง เพราะยังไม่เคยจับ
ยใจ
Knipex ที่เป็นทรงนี้เลย
จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยน
มันปรับเลื่อนได้สองแบบนะถ้าจับคาบอย่างนี้เรากดปุ่มเลื่อนได้นะ
ไป
หรือ
แต่ฉันไม่เปลี่ยน
เรายกขึ้นปุ่มนี้จะยุบเข้าไปแล้วก็เลื่อนได้เหมือนกัน
ใจ